ท่านพ่อเมืองอำนาจเจริญค่ะนำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ค่ะร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโดยรอบศูนย์ราชการเพื่อเป็นต้นแบบอย่างในการสร้างอำนาจเจริญเมืองสะอาดค่ะ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานลูกจ้างส่วนราชการต่างๆค่ะที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ศูนย์ราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกันทำความสะอาดเก็บกวาดขยะกวาดใบไม้ตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้ารอบบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามสะอาดตาเป็นสถานที่ราชการที่น่าใช้บริการแก่ประชาชนและผู้มาติดต่อราชการอีกทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนในการรักษาความสะอาดตามบ้านเรือนรู้จักคัดแยกขยะก่อนทิ้ง
ค่ะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะคะก็จะนำเจ้าหน้าที่จากทุกหน่วยงานค่ะที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ศูนย์ราชการจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโดยรอบศูนย์ราชการในทุกๆวันพุธค่ะตั้งแต่เวลา 15:30 น.โดยแบ่งโซนพื้นที่รับผิดชอบนะคะให้แต่ละหน่วยงานได้ร่วมกันทำความสะอาดเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนค่ะพร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมสร้างแรงกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคศาสนาภาคการศึกษาภาคประชาสังคมค่ะและก็ประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยให้ถูกต้องตามหลักวิชาการค่ะนำไปสู่การเป็นอำนาจเจริญเป็นเมืองสะอาดค่ะ